สีลวิธี วิธีมีศีล ธรรมดาศีลเป็นหลักการของชีวิต ซึ่งก็รวมทั้งสมาธิและปัญญา เป็นหลักการในการที่ผู้ที่จะดำรงชีวิตต้องมีธรรมสามอย่างนี้ แต่จะยกสีลวิธีขึ้นมาอธิบาย คือวิธีการที่จะทำให้เกิดมีศีลขึ้น เริ่มต้นคือความสำรวมระวัง ระวังอินทรีย์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ สำรวมสังวรระวังในการดูในการฟัง ทั้งกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ซึ่งการสำรวมระวังในส่วนทั้งหมดนี้เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ คือสำรวมตอนดูตอนฟังตอนดม ตอนรู้รสรู้สัมผัส รู้ธรรมารมณ์ สำรวมระวังในอินทรีย์เหล่านี้ต้องผ่านการศึกษาจากการที่ได้เรียนรู้ธรรมมาเมื่อเรียนรู้ธรรมมาจนเข้าใจจำแนกแยกแยะได้ถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือว่ามีใช่ประโยชน์เมื่อมีการเรียนรู้มาจึงนำมาพิจารณาในการที่ตานี้เป็นต้นตอนทำหน้าที่ดังนั้นการสำรวมระวังไว้ก็จะทำให้ศีลตั้งขึ้นได้ไม่ล่วงละเมิดในศีลตั้งแต่ศีลห้าขึ้นไปซึ่งเป็นพื้นฐานของชีวิตชีวิตดีสงบสุขได้ด้วยมีศีลดังนั้นการสำรวมระวังจึงเป็นวิธีการด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจในหลักการแห่งการใช้ชีวิตก็คือปฏิบัติธรรมดังนั้นการสำรวมระวังเพื่อให้มีศีลและศีลตั้งขึ้นได้ก็ต้องมีการระวังการไม่ว่าร้ายการไม่ทำลายล้างผลาญระวังไม่ให้ละเมิดในส่วนนี้ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นได้จากการที่สำรวมใจสำรวมไม่ให้มีความคิดร้ายเมื่อสำรวมใจคือสำรวมธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นความคิดปรุงแต่งในใจระวังไม่ให้มีการเบียดเบียนละเมิดด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจว่าสิ่งไรดีสิ่งไรไม่ดีก็จะทำให้มีความสำรวมระวังได้อย่างถูกต้องมีการรักษาใจเอาไว้ดีจิตตั้งมั่นดีแบบมีสติปัญญาก็จะทำให้จิตใจนั้นตั้งมั่นในกุศลในคุณงามความดีอย่างนี้การที่จะไปกล่าวร้ายกันจะไปทำลายล้างผลาญกันจึงไม่มีเพราะด้วยว่าการที่มีศีลซึ่งเป็นศีลที่ก้าวหน้าจากศีลห้าศีลทางกายคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามศีลทางวาจาก็คือไม่กล่าวเท็จไม่กล่าวคำหยาบไม่กล่าวส่อเสียดไม่กล่าวเพ้อเจ้อดังนั้นศีลทางกายและวาจาก็คือการไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายไม่ทำลายล้างผลาญกันด้วยความสำรวมระวังในทางจิตใจด้วยการตั้งสติไว้ในอารมณ์ทุกอย่างที่เข้ามากระทบมีการได้เห็นเป็นต้นซึ่งสภาพนี้เป็นสภาพที่ดีเมื่อจิตใจ มีความพร้อมเป็นไปอย่างนี้ ความสำรวมระวังจึงจะทำให้ศีลเกิดขึ้น และเกิดขึ้นอย่างดีอย่างตั้งมั่น ก็เพราะว่ารักษาใจเอาไว้ดี ส่วนผู้ที่ยังทำได้น้อยทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ต้องทำการฝึกฝนอบรมกันต่อไป อบรมอะไร อบรมใจให้มีความสำรวมระวังในอารมณ์ทั้งหลายที่มากระทบ จึงจะรักษากายและวาจานี้ไว้ ให้เป็นกายวาจาใจที่มีศีลมีธรรม ทำงานทำการ ทำธุระของตนที่ยังจะต้องทำ ศีลและธรรมอันนี้ก็จะกำกับในวิถีคือชีวิตของตนที่ยังจะต้องทำกิจหน้าที่ จึงจะเป็นวิถีชีวิตที่ดี ดังที่ได้กล่าวมานี้ ผู้ที่หวังความเจริญในศีลธรรม มีความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จงรักษาศีลให้ก้าวหน้า จากศีลห้าให้เป็นกุศลกรรมบท คือยกระดับยกภูมิธรรมให้ละเอียดประณีตยิ่งขึ้น ต่อไปถึงความเป็นผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมได้ในที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเรา ซึ่งเป็นชาวพุทธ หรือผู้ที่สนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ตาม ดังที่บรรยายมานี้ก็จะได้รับรู้พอประมาณ ผู้รู้จงนำไปพิจารณา ให้รู้แจ้งถ่องแท้ และจะได้นำไปสู่ภาคปฏิบัติได้อย่างดี ซึ่งจะนำความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นได้จากการที่ลดและละการเบียดเบียนกัน ซึ่งดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้